คลิปในวันนี้นะครับ เราจะมาจัด tier list กับแอดมินในช่อง ZNOOZE กันครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทต่อ ยี่สิบ Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ สิบห้า วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูก อย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมากับน้อง Beauty แอดมินในช่องนี่เองขอเสียงหน่อยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
โอเคครับ พอดีว่าเนื่องจากว่าใน ไอ ดี ผมเนี่ยใน Anime Vanguard เนี่ยไม่ได้มี unit ครบทุกตัวนะ แล้วช่วงเนี้ยคือตัวน้องเขาเนี่ยเขาเนี่ยได้แบบว่าเล่นตัวละครหลายตัวแล้วในเกมก็คือเหมือนแบบเฮ้ยได้ตัวละครมา อีโว แล้วก็ใช้งานใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ครับ
เออก็คือลองเล่นไปหลายตัวละ
ใช่ครับพี่
อ่าแล้วตอนนี้คือมีตัวละครก็คือแบบแทบจะครบและขาดตัวอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้หลักๆก็ตัวที่มันเป็น vanguard ผมยังไม่มี
อ่า
จากสุ่มตู้อะไรแบบนี้
ยังไม่มีตัว Vanguard และที่เหลือนี่คือเรียบร้อยหมดละ
ใช่ที่เหลือถ้าหาง่ายๆผมได้หมดละ
อ่าแต่ก็จะไม่มีอีกตัวก็คือเป็นตัวอ่าซูบารุใช่ไหมเพราะยังขี้เกียจเล่น
ใช่ครับมันต้องใช้เวลา
โอเคงั้นวันนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปจัด tier list ในแง่มุมของน้องก็แล้วกันส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมี tier list อีกตัวหนึ่งเป็นของผมเองอีกรอบหนึ่งแล้วกันแต่ว่าวันนี้คือผมก็อยากจะมีคอนทงคอนเทนต์มาอะไรมาลงในช่องด้วยกันที่ว่าเรียกน้องเขาก็มีข้อมูลอยู่ในมือนิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวผมเนี่ยจะดำเนิน tier list ตัวนี้ไปในทิศทางแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหน้า tier list ขึ้นมาก่อนเลยแล้วนี่มีตัวไหนก่อนไหมที่จะแบบจะแนะนำใน tier ไหนสาม tier นี้อันนี้คือในทุกคนที่เห็นในจอเนี่ยผมก็เอาตัวละครในอ่า ไอ ดี ของน้องบิวตี้มาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันมาจาก ไอ ดี ผมด้วยแหละแต่บางตัวก็ยังจะเห็นว่ามันไม่ อีโว นะแต่ว่าส่วนตัวไอประสบการณ์เนี่ยคือลองเขาลองเล่นมาหมดแหละนะครับอ่ะอันนี้มีตัวแรกไหมที่จะแนะนำก่อนเลยที่คิดว่าเอ้ยเอาแนวไหนดีอ่ะ
จะเริ่มจากตัวที่ไม่ได้ใช้ก่อนแล้วกันแบบว่าใช้งานน้อย
เอาแบบกากนะเอาแบบกากก่อนเลย
ใช่
อ่ะเออเราเอาตัวกากตัวแรกมาสิไหนตัวไหน
ผมให้เอาโทโดไปก่อนพี่
โทโดเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ใช้งานใช่มันใช้งานน้อยมากมันแทบจะถ้าปั้นมาเนี่ยไม่ได้เอาไปใช้คอนเทนต์ไหนเลย
นี่โอกากเลยนะ แล้วมันมีเหตุผลอะไรอีกไหมที่แบบว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะดามง damage มันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไง
damage นี่ผมยังไม่ได้ลองแต่ว่าไอ้ skill กดมันอะมันจำเป็นแค่บางด่านมันไม่ได้เอาไปเล่นได้ทุกด่าน
เรียกว่าเฉพาะทางมากอย่างนี้
ใช่มันเฉพาะทาง
แล้ว passive ของมันนอกจากไอ้กด swap ไป swap มาเนี่ยมันมีอย่างอื่นอีกป่ะหรือมันไม่มีอะ
น่าจะไม่มีอะพี่เพราะผมใช้หลักๆก็ใช้แค่นั้นอะ
เขาเรียกว่าเปิดตัวอวยพี่ก่อนเลย
แต่เปิด
เออตัวอวยกากสุดเลย โอเค แต่นี้ก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็น tier list ในความคิดเห็นส่วนตัวของอ่าน้องบิวตี้คนเดียว ส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็อาจจะคิดต่างบ้างหรือทุกคนก็สามารถคิดต่างได้ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันนี่มันจากประสบการณ์ใช้จริงอ่ะตัวตัวเห็นไหมในไอเนี้ยอันนี้จากไอดีผมเองโทโดผมก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นอะไรเยอะ คือผมก็ไปย่อยโทจิ แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมก็ส่งมาอีกรอบแล้ว มันเป็นตัวอวยผมผมยังไงผมก็ต้องมีติด ไอ ดี ไว้เนาะโอเคโทโดนี่มีประมาณนี้เลยพูดสั้นๆง่ายๆไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็คือใช้เฉพาะทางแล้วก็
ใช่ครับ
damage ไม่ได้ไม่ดีเอาง่ายๆ damage ไม่ดีแล้วก็ passive ก็ไม่ได้อะไร พี่ขอเป็นตัวเก่งมากแล้วกันหนึ่งตัวตอนนี้อ่ะเก่งมากหนึ่งตัวให้เป็นตัวไหน
ผมให้โกโจเลยตัวนี้ตัวอวย
โอ้โหตัวอวยแล้วมันก็เก่งมากๆด้วย อันนี้พี่ก็เห็นด้วย แต่ในมุมมองของบิวตี้เนี่ยโคโจมันยังไงบ้าง
คือมันเป็นตัวที่ตี Full เอ โอ อี ได้แล้วก็ damage base มันแรงมาก skill กดก็ใช้งานดี cooldown ก็ไวคือตัวมันครบมาก
ก็คือครบทุกแง่มุมไม่ว่าจะพี่เสริมให้อีกเรื่องกัน
ต้องมีจริง
คือโกโจเนี่ยเรื่องธาตุเนี่ยมันไม่ได้ไปฝักฝ่ายฝ่ายใดด้วยนะ คือลงไปปุ๊บมันก็แทบจะชนะทุกด่านอะเพราะว่าธาตุมันไม่ได้มีแพ้ทางอะไรเลยนะสำหรับธาตุ cosmic ธาตุมันจะมีแค่โจมตีศัตรูแล้วทำให้ศัตรูใบ้แค่นั้นเอง แล้วตัวมันก็แทบจะไม่ได้โดนอะไรเลยโกโจมันก็เลยอยู่ใน
ใช่
tier เก่งมากๆ ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยกับหลายๆคนก็คงเห็นด้วยแหละเพราะตัวมันคงเก่งจริงๆอ่ะแถมแม่งอวยมากๆด้วยเพราะล่าสุด Portal แม่งก็ยังมี skin มาอีก เยี่ยมจริงๆอ่ะเอาตัวละครตัวต่อไปแล้วกันเอาจากโกโจนี่มีเก่งกว่าไหมหรือแบบท้ายหรือโกโจตอนนี้เก่งสุดในเกมแล้ว
ใช่ ผมให้มันเก่งนะเก่งสุดเลย
โอเคอ่ะแล้วลงจากลองจากโกโจอันดับสองอ่ะ
ถ้า ผมให้ตัวที่มันก็ยังเล่นได้ทุกๆ patch อีกิทพี่
เออเก่งมากอีกริสนะครับผมทำไมอ่ะมันเป็นตัว patch แรกเลยนะ
มันเป็นตัวที่มี immune stun
อ่ะก็คือมี immune stun เหมือนโกโจ
ใช่ใช่มันเป็นเหตุผลที่ว่าเก่งมากเพราะว่าแบบนี้มันมันจะมีเออเขาเรียกว่า stun เยอะ
อืม
หลายๆคอนเทนต์ที่
debuff ต่อ unit เราเยอะ
ใช่พวกตัว immune stun จำเป็นมากมันเลยเก่งมากตี full เอ
โอ้
โอ อี ด้วย
อ่าฮะแล้วอีกริสนี่คือแค่นึกออกก็เลยเอามาเก่งมากก่อนมีเก่งกว่าปะหรืออันนี้มันก็สองตัวนี้คือน่าจะอันดับหนึ่งอันดับสองหรืออีกริสยังไม่ใช่อันดับสอง
ผมก็ยังใช้อยู่สองตัวนี้ผมยังใช้อยู่เก่งมาก
อ่าแล้วตอนนี้คืออีกริสมันต้องมี buff ของไอซงจินวูอีกปะ
ไม่จำเป็นครับมันไม่ได้เพิ่มขนาดนั้น
อ่า
อืม แค่มันถ้ามีซองมันจะเก่งขึ้นแต่แค่ตัวมันก็เล่นได้ละ
เอาแล้วเราตัดไปที่นี่ดีกว่าซงยินวูซงยินวูนี่เราอยู่ให้
อ่า
tier ไหนเก่งมากเก่งกาก
ผมว่าถ้าไม่นับ skill กดอ่ะ ผมให้มันกากอ่ะ เพราะว่าตัวมันมันตีเบา
อ่ะ
damage มันเบา
แล้วมองว่าถ้านับ skill กดด้วยเนี่ยมันคุ้มที่จะ up ไหมหรือคุ้มที่จะเล่นหรือเปล่าในมุมมอง
ผมให้เก่งแล้วกัน
ให้เก่งเหรอโอ้โห
ใช่เก่งเกือบเกือบกากอ่ะพี่มันก้ำกึ่งอ่ะสำหรับผมนะ
ทำไมถึงมันมันถึงเก่ง
เพราะว่า skill กดมันกันมอนหลุดได้
อืม
ใช่แต่เป็นธาตุ curse มันจะเล่นยากนิดนึงถ้าไปเจอประตูที่มันเป็นธาตุเดียวกัน มันจะ stun ตัวอื่นด้วยอันนี้ก็ข้อเสียมัน
นี่มันประตันตัวอื่นเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือมันเป็นเพราะบั๊กของเกม
<laughs> อันนี้ก็ต้องไปถาม dev เขาอ่า
เอาตัวต่อไปที่เลือกสิตัวที่เรามีชอบมากกว่านี้ไหม
ตัวที่ผมแบบชอบมากใช่ไหมผมให้โทจิใช่โทจิอันนี้
อ่า โทจิให้อยู่ไหน
ผมอวยมากเก่งมากมากมากเลย
เอานี่อันดับหนึ่งไหมเนี่ย
<laughs>
อ่าไม่ใช่แต่หมายถึงว่าก็อยู่อยู่อยู่ที่สามไปก่อนตอนนี้
อ่าอยู่ในเก่งมากเก่งมาก ใช่ครับใช่
ทำไมโทจิถึงตัวเป็นตัวที่เก่งมาก
มันเป็นตัวที่พอวางปุ๊บมันตีตัวโล่ได้เลย
โอ้ก็คือเป็น passive ของมันเคลียร์โล่ทันที
ใช่เข้าเนื้อเข้าหนังเลยพออัพไปเรื่อยๆจะมี skill กดที่สามารถ swap ท่าโจมตีได้มันจะตีบอสแรงขึ้น
ก็คือมีเหมือนเป็นสองเซตไว้สู้ทั้งเคลียร์มอน่และก็ตีบอส
ใช ใช่ครับ
เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้พี่ก็เพิ่งทำคลิปไปพี่ก็บอกว่าโทจินี่มันเป็น
แล้วไกลมาก
killer boss อีกตัวเลยเรียกได้ว่าตอนนี้คือ
ใช่
killer boss ในเกมแบบมีน้อยนะซึ่งโทจิก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ควรทำเอาไว้เพราะว่าตัวมันเป็นบอสแบบ
อืม
damage boss แบบไม่กี่ตัวในเกม
ใช่ครับ
อืมก็คงจะเก่งมากแหละเอาต่อไปที่เอาเอากากๆบ้างมีอีกไหม
กากๆเลยนะผมเห็นแล้วมันสะดุดตามากเลยผมไม่บอกชื่อแต่จะบอกลักษณะมันหมูยอห้าหกพี่
หมูยอห้าหก อาคาสะเหรอ
ใช่ ตัวนี้แหละ
อาคาสะกับโทโดใครเก่งกว่า
ผมให้ยังให้โทโดเก่งกว่าเพราะมันมี skill กด
ใช่เหรอคนอวยหมูยอร้องไห้นะอย่างเงี้ย
ผมไม่ค่อยได้เล่นมันด้วยแหละส่วนหนึ่งยังไม่รู้ลึก
ต้องพูดว่าต้องพูดว่าผมมีแอดมินอีกคนอวยหมูยอ คืออวยเพราะว่าเขาก็คิดว่ามันไม่เก่งแต่เขาจะพยายามไปเล่ให้เก่งนั่นแหละเออมันก็ง่ายๆคือมันกากนั่นแหละ
<chuckles>
นะ อ่ะ
ใช่
อาคาสะก็มี skill กดนะ
ไอ้นี้ผมไม่รู้ลึกเพราะว่าไม่ได้ใช้มันจริง
skill กดของอาคาสะเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะเพิ่มระยะแล้วก็เพิ่ม damage อ่าแต่เขาคือ passive อันแรกเนี่ยเวลาโดน stun เยอะๆเนี่ยมันจะ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใช่แต่ต้องโดนต้องโดน
ๆต้องโดน damage ด้วย
stun ก่อนมันจะ immune stun ด้วยแต่ในช่วงเวลาที่มันกดนะพอหมดปุ๊บมันก็ไม่กดมันมันก็ไม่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 การ stun แหละแต่นั่นแหละมันก็ใช้งานยากอยู่ดีถ้าถามว่ามันกากก็กากแหละก็คือง่ายๆมันกากเพราะเราไม่ได้ใช้งานด้วยส่วนหนึ่งตัวละคร patch ใหม่ก็คือเซเบอร์
ใช่ครับเก่งมาก
เซเบอร์นี่ให้เก่งมากเหรอโอ้ยคิดเห็นต่างกับพี่อันเนี้ยอ่ะแล้วลองไว้ทำไมในแง่มุมของบิวตี้ถึงบอกว่าเซเบอร์เก่งมาก
ใช่เก่งมากๆว่า skill กดมันบวก damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันตีสามฮิตใช่มันเลยแบบเคลียร์บอสเคลียร์มอนได้ดีสำหรับผมนะ
อ๋อ อันนี้แม่มุมของบิวตี้กัน
ใช่
ตอนพี่ไปใช้งานแม่งสามสามฮิตแม่งตีไม่โดนมอนเลย
<chuckles>
แม่งรั่วหลุดออกไปหมดเลย พี่ก็มองว่าแม่งไม่ค่อยเก่งแล้วอะไร เพราะว่าบิวตี้มองว่ามันเก่ง ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าเซเบอร์เก่งมากๆ แล้วตอนนี้มันก็น่าจะเป็นตัวอวย patch หน้าด้วยเนาะ อืม ก็อาจจะมีอัปดงอัปเดตอะไรมา
ใช่ครับ
เอาตัวละครอย่าง patch ดันดาดันมาบ้าง
ตัวที่ผมให้เก่งแล้วกันเซโกะตีติดคีแรงมาก
โอ้เป็นตัว critical แล้วมันเป็นตัวตีติด critical แล้วมันมีความสามารถอะไรอีกไหม
เวลามีบอสอยู่ใน map มันจะตีแรงขึ้นด้วยครับ
มีบอสอยู่ใน map ตีแรงขึ้นด้วย
ใช่มันจะบวก damage
โอ้โหแปลว่าเป็น passive ที่มันมันก็แปลกอยู่นะอ่ะ
เคลียร์บอสค่อนข้างดี
ก็คือว่ามันมันง่ายๆ คือมันเก่งเคลียร์บอสดี แล้วก็ตีแรง แล้วก็ตีติด cri
ใช่ครับ
อืมเป็นสายแบบ
ใช่
damage เน้นๆเลย
ใช่
มันไม่ได้ support ใช่ไหมมันเป็น ดี พี เอส เลย
ใช่ครับเป็นตีติดไฟด้วยนะพี่
บ้าบอ
มันเป็น passive วางแล้วก็ได้มาเลยมันมันตีเป็น circle เล็กนิดเดียวมันไม่เป็น full ครับพี่เป็น small
Small คือวงเล็กๆเลยนะ
ใช่เป็นวงโจมตีวงกลมเล็ก
แต่ถ้าเป็นวงกว้างๆจะเป็น Circle เอ โอ อี ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ๆอ่าครับ
โอ้มันเป็นเล็กๆเหรอ งั้นไปที่ตัวนี้เลยกัน พี่ว่านี้ทุกคนอยากจะรู้แล้ว น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ที่เป็น Secret ที่เราเพิ่งได้มา อย่างแรกหน้า แรกหน้านี่คือ
อ่า ผมไปลองมาเล่นตาหนึ่ง
อ่า
ให้มันเก่งแล้วกันดู passive มันเป็นกึ่งกึ่งมันตีแล้วมันฟรีศัตรูพี่
มี freeze ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็อีกมันจะมีสาม passive นะตัวเนี้ยอีกสอง passive มันจะเป็นเวลาเราตั้งตัวเนี่ยมันจะได้โบนัส damage อะไรเงี้ยเท่าตัวแรกที่เราวาง
เข้าตัวแรกที่เราวางแปลว่า
พี่งงไหม อ่า
หมายถึงต้อง unit เดียวกันปะ
ใช่ มันจะวางได้สี่ครั้งพี่แต่ตัวที่วางตัวแรกจะหาย คือมันจะมันจะลบตัวแรกเราออกไปเลย มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งเหมือนโทโดอ่ะพี่ แต่ว่าเราใช้ในการวาง
อ๋อ
อ่า
ก็คือ passive แต่ว่าตัวมันเหมาะกับโมนาดอย่างนั้นที่เขาเคยเขาบอกกัน
อ่าผมก็ว่า แต่ตัว damage base มันแรงนะ มันผมอัพเล่นคู่กับฮารุกะมันตีสองแสนเลย
แปลว่าเก่งกว่าสองตัวนี้ปะ
เก่งกว่าเก่งกว่า
โอเค อย่างวาเลนไทน์นี่ให้อยู่ตรงไหน
วาเลนไทน์ผมให้ผมให้เก่ง
เก่งอยู่มากกว่าแล็กหน้าปะเราไม่นับโมนาดที่เราใช้นะ
อ่าลองจากแรกหน้า <chuckles> ลองจากแรกหน้าแล้วกัน
อ่าลองจากแล็กหน้าวาเลนไทน์นี่เก่งน้อยกว่าแล็กหน้านะในมุมมองของบิวตี้ทำไมอ่ะ
ครับ
ถ้าเทียบกันในแล็กหน้าแล้วอ่ะถ้าแบบเทียบกันแบบคร่าว
มัน damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้นผมว่า
ๆอ่า damage วาเลนไทน์ base พื้นฐานไม่ได้แรง
ใช่ครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลอง
แต่อะไรที่มันน่าสนใจ อะไรที่มันน่าสนใจ
ผมยังไม่ได้ลอง buff อื่นนะ
อ่า อะไรที่มันน่าสนใจ ของวาตัววาเลนไทน์มันถึงมันถึงเก่ง
มัน immune stun
อ่ะ อย่างแรก immune stun
skill กดมันแยกร่างได้ครับ
ก็คือมันทำให้เหมือนตัวมันมีวงที่กว้างขึ้น
ใช่มันจะแยกออกมา
อาร์ เอ็นจี มันจะกว้างขึ้น อืม ก็คือระยะมันจะระยะมันจะกว้างขึ้น
แต่ข้อ แต่ข้อเสียมันก็คือเวลาเราแยกอ่ะเราต้องเสียตังค์ประมาณสองพันหนึ่ง
อ๋อ ก็เหมือนเป็นสร้าง unit ใหม่ขึ้นมา
ใช่ถ้า late game ตังค์เราไม่พอเราก็ไม่สามารถแยกได้
จากค่าวางของมัน
ใช่ครับถ้าตัวเดี่ยวๆก็เล่นได้ครับพวกด่านง่ายๆอะไรเงี้ยแยกกันตัวหลุดได้สบายอยู่
อันนี้เป็นของพี่เป็นพิเศษแล้วกันจากการใช้งานของ Beauty อันนี้เป็นพิเศษส่วนตัวเลยพี่ถาม อย่างโจโกะเนี่ย
ได้ครับ
ให้อยู่ในไหนตัวนี้
อ่า
ภูเขาไฟ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ ในมุมมองของ
ตัวนี้
Beauty เรียกได้ว่าเอาง่ายๆ ถ้าคิดง่ายๆ ใช้ไม่ใช้อ่ะสุ่มหาดีไหม เป็นตัวตีติดไฟอ่ะ
ไม่ต้องหาก็ได้
กากเหรอ มี skin นะ skin คนรวยนะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปั้นก็ได้นะถ้าเอา skin ได้ถ้าเอา cosmetic มาเดินเล่นกากแล้วกันพี่กากแต่ได้เก่งกว่าโทโดแหละ
นั้นเราไปตะเราไปเคลียร์พวกตระกูลโจจัตสึไคเซนให้หมดดีกว่าซูคุนะไป
ได้ครับ
ซูคุนะ
ชูคุนะผมให้เก่ง
เก่ง
อ่าใช่
เก่งอยู่ไหน
ผมให้สูงกว่าแร็กหน้าใช่เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ติด debuff ตีตัวเลือดไหลแรงขึ้น
อ่า มีตัวเลือดไหลแล้วก็มีไอ้นี่ป่ะมี มันมีท่าไฟป่ะตัวมัน
มีครับมี
ที่ติดไฟด้วยเหรอ
มันมันไม่ติดไฟมันไม่เชิงมันจะเป็นสัญลักษณ์มันใช้คำว่าบีดอะไรนี่แหละใช่ครับมันจะตีตัวที่ติดเลือดไหลอะแรงขึ้นแล้วก็เวลากด skill กดมันจะอ่าได้รับ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตีเป็น full เอ โอ อี ด้วยในวงก็คือโดนหมดเลย
โอ้โหแปลว่าเก่งมากแต่ต้องอ่านไม่ทัน
cooldown ก็ค่อนข้างนานอยู่นะร้อยแปดสิบวินาที
อืม แต่มันก็ถือว่าเก่ง แต่ว่าไม่ได้ถึงเก่งมาก เพราะตัวเก่งมากมันก็ cooldown น้อยกว่า โจโซอะ
โจโซตัวนี้มันเก่งแต่หลังๆแล้วกันเอาเลื่อนมาหน้าเซโกะก็ได้พี่
โจโซ โอเค
อืมอ่าตำแหน่งนี้น่าจะโอเค
เพราะว่าโจโซมันก็มี Full เอ โอ อี ด้วย
ใช่ครับแต่ว่าต้องอัพเป็นขั้นสุดท้าย
แล้ว อ่า
ใช่
เอาเป็นตัว patch คริสต์มาสดีกว่า patch หน้าหนาวเอาเป็นเดี๋ยวพี่ไล่ไปแล้วกัน เอาจากที่พี่คิดว่าเก่งสุด แล้วก็ไปนี่ แต่อันนี้แล้วแต่บิวตี้ เลมแรม
เลมแรมตัวนี้เก่งมาก
เก่งมาก เก่งอยู่ท้ายเซเบอร์เหรอ เซเบอร์เก่งกว่าโทจิปะเนี่ย
ไม่อ่าเซเบอร์เก่งกว่าโทจิไม่
เก่งกว่าอีกิสเปล่า
ไม่ไม่ยังยัง
เฮ้ย เกินไป แล้วเลมแรมอ่ะ
ผมยังอวยอยู่เลมแรมผมมันเก่งแต่ผมไม่ได้ใช้งานมันเยอะ
อ๋อ
ใช่มันเป็นตัวที่ตีแบบทารุณมาก
อืม
ตียับ
ตียับ
รัว
รัวแต่ก็คือแต่ยังอยู่ท้ายโทจิอยู่
ใช่
เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งาน
อ่า ใช่ผมยังไม่ได้ใช้
ตัวคริสต์มาสตัวต่อไป เอ่อ ฟูบุกิ อันนี้
อ่าอันนี้ผมให้เก่งมากเลยเป็น support ที่เก่งมาก
เก่งมาก
ใช่ครับเพราะว่ามัน
แต่เป็น support เนาะ ก็เลยอยู่ท้ายสุดปะหรือแล้วแต่
ใช่ผมให้หลังสุดแล้วกันใช่ใช่มันเป็น
มันเป็น support เนาะ
support ที่เก่งมาก
โอเค เพราะว่าตัวมันเนี่ย freeze ได้ ลด cooldown ความเร็วโจมตี แล้วก็ ล้าง debuff ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือเรียกว่าตอนนี้ถ้าเป็น support เนี่ย ก็จะ tier S แหละ ตัวละครตัวต่อไป เอมิเลีย
เอมิเลียนี้เป็นตัวที่กึ่ง sup กึ่ง ดี พี เอส ในตัว ผมให้ ให้เก่งแล้วกัน
เก่งตรงไหน เก่งกว่าสุกุนะเปล่า
อยู่ ผมให้อยู่หลัง Ragnar
อ่า ทำไมถึงให้เอมิเลียอยู่ตรงนี้
อา มันเป็นตัวที่เล่นง่ายครับ เพราะว่าวาง สี่ ตัวปุ๊บ มันก็ combo กันเองเลย
วางสี่ตัวปุ๊บแล้ว
มัน
combo มันสามารถ combo ด้วยกันตัวกับตัวมันเองได้
ใช่ครับ เพราะว่าตัวหนึ่งตีแช่แข็ง อีก พออีกตัวหนึ่งตีปุ๊บ มันก็จะได้ damage เพิ่มจากตรงนั้นด้วย
มันจะมีอีกตัวหนึ่งอะคารินเนี่ย
โอ้ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน
แล้วในแง่มุมของเราเคยใช้สักครั้งไหมเนี่ย
ใช้ครับ ใช้ครั้งหนึ่ง เอาไปลองเล่นมาแล้ว
แล้วตอนนั้น
คือมันเป็นตัวที่ต้องมีเพื่อนตีติดไหม้แบบ damage แรง ๆ หน่อยอะ
อ่า แล้วแง่มุมของบิวตี้อยู่ tier ไหน
ข้อจำกัดมันเยอะอะ ผมให้
กาก
กากอันแรกแล้วกัน
กากแต่มันเก่งกว่าโจโกะ
ครับพี่ ใช่ เนี่ยถ้า ถ้ามันอยู่ด้วยกันก็เก่งนะ <chuckles>
อ่า เอาเป็นตัวละครจากดันดาดันให้หมดดีกว่า เอาพระเอกของเราเลยโอคารุน
อา โอคารุนี้ผมก็เล่นรอบ สอง รอบ
อ่า แล้วโอคารุนนี่คือพระเอกเลยนะ หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาเขาก็อยากจะได้ตัวละครตัวนี้ไง
ถ้าไปเทียบกับซองจินอูที่อยู่เก่งสุดท้ายผมให้กากแล้วกัน
ให้อยู่กากกากหน้าสุดเหรอ
กากหน้าสุด <chuckles>
เฮ้ย เก่งกว่าคารินเลยเหรอ
ใช่ ผมให้มันเก่งเลย กว่าคารินอะ
ทำไมอ่ะ ก็มันกากอ่ะ ไม่ต้องอธิบายเยอะ ก็มันกากอย่าไปเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า มันเท่ได้ไหม? <chuckles>
อ่า ตัวมันเท่ก็เลยให้ไว้ตรงนี้
พอมันเท่ใช่
แต่ความสามารถมาอะไรแปลกๆนิดนึง แล้วก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้ช่วยเพื่อนหรืออะไรมากขนาดนั้น
ใช่ ตีเป็นลายด้วย ทั้ง สอง ท่าเลย ท่าตีก็น้อย
ถ้าตีน้อยตีเป็นเส้นอีก
ใช่ครับ
โมโมะ เรานางเอกของเรา
โมโมะนี่ให้แบบแนบชิดโอคารุนแล้วกัน เออ อยู่หน้าโอคารุนก็ได้
เฮ้ยตัวมันกากอะโมโมะ
เออ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ใช้มันอะ ผมก็เลยให้มันกาก
โอเค ถ้าตัวไม่ได้ใช้ก็ข้ามไปแล้วกัน ก็บอก
ใช่
อ่ะ พิวินี่
พีวินี่นี่ได้ใช้ตอน Raid โจโจ้ เอามาลองใช้ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
อ่ะ แล้วแต่ในมุมอยู่กากปะหรืออยู่เก่ง
ใช่ อืม ให้หลังซองจินวูแล้วกัน
ให้เก่งเหรอ
ใช่ มันก็พอเล่นได้อยู่ครับ
ถ้าตัวมันก็ยังพอมี damage เนาะ แต่ท่าตีสุดท้ายมันเป็นท่าเส้นนะ
ใช่
เหมือนโอคารุนเลยนะ
ใช่ครับ แต่ว่ามันจะ combo กับ passive เมื่อตี ห้า ครั้งมันจะตีเบิ้ล
อ่า เหมือนเป็นตีสองทีพัวๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
อ่ะ หมดหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วสำหรับดันดาดัน เราไปตัวละครพวกตัว Secret หรือตัว Exclusive กันบ้างดีกว่า ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่สองตัวนะ Diego Diego หรือว่า Dio หยุดเวลาเนี่ยของเราบิวตี้เนี่ย
อืม
ได้ใช้งานบ่อยไหม แล้วอยู่ tier ไหน
เป็นตัว sup ที่ผมใช้บ่อย
แล้วมันไปมันไปทับกับโกโจเปล่า
ให้ใกล้ ๆฟูบุกิ ทับครับ พวก stun เกมนี้มันจะทับกันหมดเลย ถ้าเราไม่กดจังหวะดี ๆ ให้ข้างฟูบุกิแล้วกัน
หลังเหรอ
หน้าแล้วกันมันเท่
เอา
<chuckles>
อวยแบบเท่อย่างเดียว
Cosmetic สวย
โอเค ดิเอโก้เป็น support หยุดเวลาได้ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรดูดีมากมายแล้วเท่าไหร่
ใช่ครับ
แต่อยู่ในเกณฑ์ support ที่หยุดทั้ง map ตัวเดียวในเกม
ใช่ครับ
มันก็เลยโอเค ก็เหมาะสมสำหรับการอยู่ในเก่งมาก กิลกาเมส
ตัวนี้หลายคนอยากได้มาก เก่งมากพี่
อืม
เก่งกว่าเซเบอร์แล้วกัน ผม ใช่ ผมยังชอบ Igris เพราะมันตี full เนี่ย
กิลกาเมสเก่งกว่าเซเบอร์ เพราะว่า skill กดมันเหนือกว่าอย่างนี้ปะ
ใช่ครับ ใช่ มันสามารถ execute ตัวเลือดที่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่
เซเบอร์ตีแรงแต่นี้คือฆ่าทันที ก็เลยเหนือกว่า
ใช่ๆครับ
แล้วมันตีทั้ง map ด้วยมั้ง ในวงมันอะพี่พี่ว่าตัวที่พี่ไม่รู้จักก่อนดีกว่า
ใช่
เมดูซ่า พี่ไม่เคยใช้เลย
ก็ลองเล่นรอบเดียวเหมือนกัน
อ่า แล้วมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ คือตัวมันมีอะไรที่น่าสนใจกว่าตัวเฟสตัวอื่น
มันเป็นตัวที่มี skill กดพี่ พอกดปุ๊บ เราเลือก freeze มอนตรงไหนก็ได้ใน map ทั้ง map เลย จะเป็นวงเล็กๆ
อ๋อ แต่เลือกได้
ใช่
เหมือนเป็นเมดูซ่าเปิดดวงตาใส่เป็นหินไง
ใช่ เป็นหิน ถ้าโจมตีสุดท้ายมันไม่เก่ง แต่ว่าถ้ารองสุดท้ายอะมันเก่ง เพราะมันหลายฮิต
อ่า
อา ถ้าอยากจะปั้นมาเล่น
ที่เทียนไหน
ใช่ไหม ผมให้ <sucks teeth> มันให้กาก เพราะว่ามันมีตัวที่เก่งกว่า
กาก
ใช่ ใช่พี่
กากหน้าสุดเหรอ
หน้าสุดไปเลยก็ได้
โอ้เก่งกว่าโมโมะนะ
ใช่ครับ เพราะว่ามัน มันยังมี skill กดที่ freeze ยังมีประโยชน์อยู่
กอก้อนเมดูซ่าประมาณนี้
ใช่ครับ
เอาเป็นเมเดียแล้วกัน ตัวนี้พี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
Media ตัวนี้เดี๋ยว แต่เก่งหลัง ๆ หน่อย ประโยชน์มันน่า Seiko แล้วกันพี่
ก็คือเอาเป็นว่าไอเมเดียเนี่ยมันมันเก่ง แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้มันงานมันสักเท่าไหร่ ใช่ไหม
ใช่ เป็นตัวที่ผมไม่ได้ใช้
อ่ะก็แปลว่าก็ถือว่าผู้เล่นใหม่เอามาใช้งานอะไรเงี้ยได้ เพราะตัวมันก็ไม่ได้ damage อะไรมันก็ไม่ได้แย่
ใช่ครับ
แล้วก็ passive มันก็มีเพิ่ม damage ในตัว อ่า แล้วตัวนี้ใช้งานไหมเนี่ย ไออะไรอิชาเนี่ย
ตัวนี้ได้ใช้ครับ เก่ง เก่ง
มันเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้ อะไรที่มันเป็น key หลักที่มันอยู่ในเกณฑ์เก่ง อ่าเอาอยู่ตรงไหนก่อนดีกว่า
อืม ให้หน้า Emilia
โอ้โหเอาไปว่าเก่งกว่าเอมิเลียอีกเหรอ
มันเป็นตัวที่สามารถ buff damage ให้เพื่อนที่มาจากเรื่อง Fate ได้
ปั๊บเด
วางปุ๊บได้เลย
อ่า ก็คือเป็นเหมือนกัปตันทีมเฟสทีมซีรีส์น่าจะเป็นตัวเดียวในนี้ป่ะที่มันเป็นเหมือนทีมซีรีส์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้ว skill กดมันคือก็คือแรงไหม
แรงมากผมแบบชอบมาก
โอ้โห
มันจะตีเป็น Full เอ โอ อี ตอนกด
อาร์เชอร์อยู่ tier ไหน
ตัวนี้โอ้โฮ ผมให้มันหน้า Saber เลยเก่งมาก
เราจะกากกว่ากิลกาเมสอยู่นะ
ผมยังให้ Gilgamesh เก่งกว่านะ แบบว่ามันมี Execute
ทำไมอาร์เชอร์ถึงเก่งกว่าเซเบอร์
มันเป็นตัวที่ ตีติดคิโหดมาก
อืมตีติดคิโหดมาก
ใช่ crit rate มันเวอร์มาก
เวอร์กว่าเซโกะนะ
เก่งกว่าเยอะเลย
แล้วระยะตอนท่าตีสุดท้ายก็คือใหญ่ไป
ใหญ่ครับ ใหญ่ มันคือในวงมันจะโดนเหมือนฝนสีทองๆใช่ครับ
อ่าแล้วมันเป็นกัปตันด้วยมี skill กดด้วยก็คือมันครบเครื่องแหละมันก็อยู่ในเกมเกณฑ์เก่งมากที่ควรจะหาไว้ติด ไอ ดี
ใช่ครับแถมเป็นตัวที่แบบว่า
โอเค
ถ้าเล่นเหมือนในอิน อย่างเงี้ย
อืม
มันจะยิ่งเก่ง ยิ่งเก่ง ยิ่งเก่ง
แต่ว่ามันก็เฉพาะทางไปนิดนึงเพราะมันต้องใช้เวลาตัวมันต้องมีเวลาเอาตัวละครตัวต่อไปตัวสุดท้ายของเฟสซีรีส์แหละ กับขูแลนเซอร์
โอ้ <chuckles>
ชูชูไม่รู้ชื่ออะไรแลนเซอร์
ผมอยากจัดมันพร้อมกับเบจิต้าตัวเนี้ย มันเป็นตัวเล่นต้นเกมที่เก่งมากสอง
ได้ อ่ะ
ตัวเนี้ย
งั้นเอาเราจัดก่อนเลยก็ได้ว่าอยู่อยู่ตรงไหน
ผมให้หน้า Diego แล้วกัน
หน้าเดียโก้
เก่งมาก ใช่ เป็นตัวต้นเกม
อ่ะ แล้วเราจะจัดเวจิต้าอยู่ตรงไหน
เบจิต้าก็อยู่หลังกันเลย
อ่ะสองตัวนี้ทำไมถึงจัดพร้อมกัน
ผมให้ไอ้ สอง ตัวนี้เท่า ๆ กัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นต้นเกมได้เก่งมาก
เหมือนกันประมาณนั้น
ใช่ ไอ้ตัวผมน้ำเงินเนี่ย มันจะวางปุ๊บตี สี่ ฮิตเลย แล้วก็ตีติด ติดเลือดไหลด้วย ใช่ แต่เบจิต้านี่จะ มันจะวางได้ สาม ตัว แต่เบจิต้าจะวางได้ สี่ ตัว แต่ตีแค่ สาม ฮิต
ก็เป็นตัวต้นเกมแล้วก็มีสถานะแต่เบจิต้านี่มันทำง่ายมันก็เลยอยู่ด้วยด้วยกันได้แต่มันก็อยู่เก่งมากทั้งคู่ก็ใช้งานได้ทั้งคู่
ใช่ครับเลือกเล่นได้
เอาเป็นให้หมดแล้วกันมันจะหมดแล้วอ่ะพี่ลืมใส่มาตัวหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจัดไจโรก่อนไจโรกับจอนนี่
ไจโรผมได้มา
หมูยอ
ผมยังไม่ลองเล่นมันเลย
มันง่ายๆอ่ะสำหรับพี่นะพี่ไม่จัดแล้วกันแต่ว่าในแง่มุมบิวตี้มันก็อ่ะพี่ก็ไปอยู่กับอากาสะอ่ะนั่นแหละพอๆกันอันนี้เป็นเดอิดาระ
อืม ลองแล้วครับ มันเป็นตัว stun ต้นเกมได้ เก่งครับ เก่ง
เก่งแต่ไม่ได้เก่งมาก
ใช่ มันเหมือนซาสึเกะเลย คล้าย ๆ กันเลย
อ่าแปลว่าเป็นตัวที่เหมือนแทนซาสึเกะได้แต่อยู่แตกต่างกันเรื่องของธาตุมีอะไรมากกว่านี้ไหมอ่ะจัดพร้อมกันเลยตัวสตันของตัวนี้มาจากนินจานารูโตะเหมือนกัน
แล้วก็ตอน Evo ไอ้
ง่ายกว่าอีโวง่ายกว่าด้วยนะ
โดดามันจะมี ใช่ครับ ใช่
มีของมาให้เลยแล้วก็ใช้เงินแค่หมื่นเดียวที่เหลือไปหา
ของมันก็แถมให้
essence นิดเดียว
ใช่
แล้วเป็นตัวละคร support อีกตัวหนึ่งที่ดี
ดี ๆ
แต่อยู่ในโหมดเก่งก็คงต้องอยู่หลังๆป่ะ
ครับ ได้ ๆ เอาไปอยู่กับซาสึเกะ
อ่า
คู่กันยืนคู่กัน น่าจะโอเค
นี่ แต่ตัวเก่งในเกมนี้ก็เยอะอยู่นะพูดถึงที่จัดมา ตัวกากน้อยแต่อยู่ที่ว่าเลือกใช้งานได้แปลว่าเขาก็ออกแบบมาน่าสนใจ อ่ะเราเคลียร์นารูโตะให้หมดเลยแล้วกันเหลืออีกสองตัวระหว่างนารูโตะกับโอบิโตะ
นารูโตะเป็นตัวที่ผมอวยมากตอนได้มาแรก ๆ เพราะว่ามัน ตีหลายฮิตครับ
ต้นเกมโหด
ใช
แต่พอเทียบกั่บเบจิต้าแล้วระยะยาวมันก็เก่งน้อยกว่า เพราะฮิตตอนหลังแม่งน้อยมาก และ damage มันไม่สูง
ใช่ครับ
อันนี้พี่ก็พูดได้ว่าพี่ก็เคยใช้งานมาก่อน แต่อะแล้วนารูโตะเราอยู่ให้อยู่ที่ไหน ณ ปัจจุบัน
มันมีเบจิต้ากับไอ
อันนี้แล้ว
อ่า ผมให้มันกากแล้วกัน เพราะไม่ได้หยิบมาใช้แล้ว
อ่าให้กากแล้วอยู่ไหน หน้าสุดแล้วกัน มันน่าจะใช้งานได้ดีอยู่
หน้าสุดแล้วกัน
เฮ้ย แล้วเมดูซ่ากับนารูโตะอันนี้อันไหนเก่งกว่า
เอานารูโตะดีกว่า
นารูโตะดีกว่าเนาะ
ใช่ครับเล่นง่ายกว่า
ไม่มี skill กดนะ แต่เล่นง่ายกว่า โอเค
ใช่
อ่ะ โอบิโตะ ตัวสองตัวสุดท้ายแล้ว
โอบิโตะมันเก่งแต่ต้องอัพให้ติด ติดท่าไฟอะ
โอ้โห เสียเวลา
ท้าย ๆเลย ใช่
แบบว่ามันก็เป็นธาตุไฟ นี่ก็ตีติดธาตุไฟเลยนะ ถ้าเทียบกันโอบิโตะเก่งกว่าโจโกะ
โจโกะยังน่าจะน่าสนใจกว่า เก่งกว่า
อ้าว แปลว่าโอบิโตะนี่อยู่ยังไง หลังหมูยอหรืออยู่ท้ายโทโด
<chuckles> อ๋อ อยู่หน้าโทโดดีกว่า
นะ จัดยากกว่า โอเค ประมาณนี้
ใช่ ประมาณนี้
เพราะตัวมันต้องมีพื้นที่ในการอัพให้ตีติดไฟ
โอเค ใช่ครับ
แล้วอูซุยอ่ะ สุดท้ายละ
อุซุยผม ให้เก่งมากแล้วกัน ผมให้เก่งมาก
เก่งมาก
อยู่ อืม หลังโทจิแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีฟูลครับ หาง่าย อีโวง่าย แล้วก็ passive มันมีโอกาสในการ
หลบเพิ่ม damage เพิ่มระยะอีก
การ stun ด้วยใช่
ตัวมันก็ถือว่าครบเครื่องระดับหนึ่งแค่ขาด
ใช่ครับ
immune ถ้าเป็น immune ปุ๊บมันก็จะไปอยู่หน้าเลย
อา อยู่ อีกิทเลย คู่กันเลย
อืม โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ในการจัด tier list เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้าง จัดแล้วอันนี้คือ tier list ของ Beauty เอง เคยจัด tier list มาก่อนบอก
ผมไม่เคยเลยพี่ เป็นแบบผู้เล่นธรรมดาเลย อยากเล่นตัวอะไรก็หยิบมาเล่น
อ่า แต่อันนี้ก็คือ tier list ของน้อง Beauty นะครับผม คือถ้าใครดูมาจนจบเนี่ย ต้องบอกกันเลยนะว่าช่องผมเนี่ยก็มีแอดมินแล้ว แล้วก็ เอ่อ ก็จะชวนมาทำคอนเทนต์ในแง่มุมอื่นๆอีกนะครับผม ก็จะมีคนอื่นแวะเวียนมาเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นของ Anime Vanguard ไปก่อน ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คลิปนี้ใช้วิจารณญาณในการเล่นเกมด้วย ก็คือทุกคนเล่นเกมเนี่ย ทุกคนก็มีตัวอวยตัวชอบหรือตัวที่แบกของตัวเอง เส้นทางการเล่นประสบการณ์จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว วันนี้ผมก็มาแชร์ในแง่มุมของ ทุกตัวเลยตอนนี้มันเรียกได้ว่ามันน่าจะครบทุกตัวในเกมแล้วเดี๋ยวก็รอ patch หน้าๆมาแล้วกันแล้วก็ tier list ของตัวผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับน้องเขาก็อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะตัวผมเนี่ยยังขาดการเล่นหลายตัวเลยยกตัวอย่างเช่นตัวละครอย่างไอเนี่ยไอตัวนี้ไอซูคุนะหรือวาเลนไทน์หรือหลายๆตัวหรือเซโกะที่ผมยังไม่ได้เนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะมาจัด tier list ได้นะครับเดอิดาระผมก็ยังไม่ได้ทำ ซึ่งก็รอนิดนึงละกันวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมขอตัวลาไปเล่นเกมกับบิวตี้แล้วครับผมก็วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย